ก็เวลาเราไปหาเพื่อนเราก็อยู่กับเพื่อนให้เต็มที่เลยนะคะเนาะ ส่วนมากเราก็รู้จักกันหมดแล้วเนาะ ลุงมิตรช่องเก่าเอาชื่อก่อนเมลเก่าทำไม่ได้นะอ๋อ เขาตรวจเจอ จบข่าวต้องเปลี่ยนเมลตั้งชื่อช่องใหม่ อ๋อ แล้วมันเป็นประวัติเก่าอ่ะลุงมิตร อย่างสมมุติว่าของพ่อสาธรเนี่ยมันก็เป็นประวัติเก่า น่าจะใช้ ก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเนาะ ช่องบินมันต้องมีสาเหตุนะ อย่างของเราอยู่เฉยๆเราก็ยังไม่บินเนาะ เราก็ทำเฉยๆของเราไปนี่แหละ ข้อสำคัญที่สุดคืออย่าไปปั่นนะคะปั่นไม่ได้นะคะ ปั่นแล้วไปเลยนะคะปั่นอย่าไปปั่น ให้มันเป็นธรรมชาติของมันนี่แหละ ลุงเนี่ยก็ดีจ้าแม่น้องนะคะอาจจะไม่ได้อ่านทุกคอมเมนต์นะคะขอโทษด้วยนะคะ ขึ้นสักชั่วโมงเนาะตอนนี้ได้เกือบ40 นาทีแล้วล่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะเดี๋ยวอีกสัก20 กว่านาทีก็ลงคุณย่าพามาชมนะคะคุณย่าน้องคุณนะคะขอบคุณค่ะคุณย่าพามาชมนะคะ คุณย่าน้องคุณนี่เองทำอีกช่องหนึ่งใช่ไหมคุณย่าพามาชม เนาะทำอีกช่องหนึ่งเนาะ ทำให้มันสนุกไปเลยนะคะ นี่ไงมีคลิปนะคะคุณย่าพามาชมมีคลิปนะคะ ทำให้มันสนุกทำให้มันสนุกสนุกนะคะ ดอกไม้สวยเลยเนาะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะเนียงนะคะพี่ชนานะคะ ป้าชนาขอบคุณค่ะนะคะอายุก็คงเขารุ่นเราเขาเดียวกันนะคะป้าขวัญเงินนะคะเราก็เรียกตามหลานเนาะ เจ๊วาขอบคุณค่ะนะคะ คุณย่าพามาชมนี่คุณย่าน้องคุณนะคะ คงจะเปิดช่องใหม่นะคะเนาะเปิดใหม่เลยนะคะ เปิดให้มันสนุกไปเลยนะคะมีหลายๆช่องนะคะเตรียมไว้นะคะ เตรียมมันบินนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ไม่ทำหรอกพี่ระวีทำหลายช่องปวดหัว <laughs> คุณสายทองก็คุณย่าสวัสดีค่ะ เจ๊วาก็ย่าสวัสดีค่ะช่องเดียวก็นี้แล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ใช่ค่ะเจ๊วานะคะ ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณมากมายนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะ ช่องเดียวไม่รู้จะลงอะไรเราก็ไลฟ์สดแบบนี้แหละ ไม่ต้องทำคลิปไลฟ์สด <laughs> เอ๊ะทำไฮไลท์ตรงไหนอ่ะ มันมีตรงไหนอะทำไฮไลท์ อันใหญ่ แนวนอนนี่ทำ